วันนี้ไม่ไม่มาขายของนะคะ แต่ว่าวันนี้จะอยู่กับคุณกานต์นะคะเดี๋ยวสวัสดีค่ะสวัสดีคุณกานต์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อเล่นชื่อการค่ะ เป็น Perfume Evaluator ค่ะ ก็คือนักประเมินคุณภาพน้ำหอมค่ะ
การไล่ได้เลยครับมีสามหมายเลขแต่การไม่รู้ว่าเป็นหมายเลขของใคร
จริงสไตล์ของน้ำหอมต่างกัน แต่ตอนที่การดมอ่ะ การมีความรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย
ว่า
ว่าเขาไม่น่าจะชอบผู้ชายที่เป๊ะกับเขาอ่ะ
อืม
แต่ว่าลักษณะกลิ่นนะคะ มันเป็นน้ำหอมตัวเดียวที่เป็นน้ำหอมผู้ชายที่มีความวานิลาซ่อนอยู่ในนั้น มันแสดงออกถึงความ emotional จุกจิก เธอต้องอย่างนั้นนะ คุณง้อต้องอย่างนี้นะ ง้ออย่าลืมกินยานะ
โดนผู้ชายสั่งเหรอครู
จริงจริงจริงกับกู
เอาไปร้อยเลยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณกานต์มาทายนิสัยกันจากน้ำหอม ดมน้ำหอมมาเยอะ
ไม่ใช่แค่น้ำหอมทุกอย่างที่มีกลิ่นอ่ะต้องดมหมด
อืม เดี๋ยวเริ่มเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าสมมุติเราอยากให้คนแบบเห็นเราปุ๊บ เจอครั้งแรกปุ๊บ
อืม
first impression เลยคือกลิ่น top note
top note แล้ว top note อ่ะมันมีหลากหลาย มันจะแบบมีทุกทุกแนวเลย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมาดามฟินเนี่ยก็คือแทบจะเรียกว่าครอบคลุมทุกเฉดแล้วนะ
อืม
top note ก็จะมีผลไม้
ค่ะ
มีสมุนไพรนะคะ มีเอ่อตระกูลที่เป็นส้ม citrus นะคะ
อื ม
แล้วก็น้ำทะเลนะคะกลิ่น green เขียวๆหน่อย
อืม ค่ะ
อย่างสีเขียวนี่ก็มีนะ ถ้าใครที่นึกไม่ออกว่า top note แนวผลไม้เป็นแบบไหนการจะยกตัวอย่างที่เป็นแนว
ค่ะ
อันนี้
อ่ะ
อันนี้ก็ผลไม้
อันนี้คือผลไม้
ใช่ อันนี้คือ top note ฉีดปุ๊บผลไม้เลยคือ
อ๋อ รู้สึกว่าสีแดงเนี่ยสำหรับมาดามฟินขายดีมาก
ขายดี อันนี้จะเป็นสาวๆแบบว่าสดใสร่าเริง ความ sunshine ความยิ้มเก่งความ
อ๋อ อืม
ช่างพูด ถ้าคุณหนุ่มๆดู แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ไม่รู้ทำไมชอบแฟนที่ฉีดน้ำหอมแบบนี้ แปลว่าคุณน่ะตกหลุมรักผู้หญิงที่พูดเก่งเป็นแบบผู้หญิงที่แบบว่าช่างเอาอกเอาใจ
อืม
คุณจะแพ้ทางผู้หญิงแบบนี้ สีแดงมันจะออกแบบหวานๆหน่อยอะ เป็นแบบ
อื ม
กระโปรงได้อะไรได้บุคลิกมีความอ่อนหวาน แต่อันเนี้ยเขาจะแบบว่าสดใสแต่เขาจะมีความคือแมนแมนนิดๆอะ
อืม
ซ่าๆหน่อยอะเพราะว่ากลิ่นอันเนี้ยมันเป็นกลิ่นแพรค่ะ แพรเป็นผลไม้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นผลไม้ที่ไม่หวาน
ค่ะ
พูดเก่งช่างพูดเป็นคนร่าเริงสดใส
อืม
อันเนี้ยสองตัวนี้ก็คือได้นะคะ
ต่อไปที่เรียกร้องกันมาเยอะเลยคือกลิ่นสวอนค่ะ สวอนของพี่ย่า
ควรเรียก
คือช่วงนี้แบบว่า
กลิ่นอันเนี้ยเป็นความน่าสนใจตรงที่ไม่ค่อยมี
ค่ะ
top note อย่างที่การบอกว่าน้ำหอมส่วนใหญ่จะมี top note เขาอยากให้คนรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบนี้ แต่ว่า Swan อ่ะมันจะไม่มี top note
ค่ะ
คือมันจะหนักไปทาง middle note หรือว่า heart ที่แปลว่าหัวใจ แปลว่าเป็น
อืม
key ของน้ำหอม key ของบุคลิก
อื ม
มันเปิดด้วยตรงนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ
มันแปลว่าเขาไม่สนใจเลยว่าคนจะมองว่าเธอมองว่าฉันดีหรือเปล่านะ เธอมองว่าฉันสวยหรือเปล่า เขาไม่สนใจเขาไม่มี attitude แบบนั้นเลย ฉันรู้ว่า
ฉันแบบอย่างนี้
ฉันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะนี่พูดถึงน้องอแมนด้าก่อนแล้วกันนะที่เอาไปใช้เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเลือกน้ำหอมตัวเนี้ย
ค่ะ
กล้าเพิ่มความมั่นใจก่อนขึ้นประกวดด้วยมาดามฟินค่ะ
สิ่งที่เขาเป็นหรือแสดงออก เอ้ยมันใช่กับน้ำหอมตัวนี้จริงๆนะ
อืม
middle note ตัวเนี้ยค่ะ เป็น middle note ที่เป็นดอกไม้ขาว ดอกไม้ที่เป็น
ค่ะ
exotic floral ค่ะ คือเป็นดอกไม้ที่มีความเย้ายวนเหมือนดอกไม้กลางคืน
อืม
หอมกลางคืน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีความแบบเซ็กซี่ในแบบลึกๆอ่ะ gardenia lily เป็นตระกูลแบบ
ไม้สีขาวหมดเลย
สีขาวหอมกลางคืนอ่ะเขาเรียก night floral อะไรเงี้ยค่ะแต่มันมีความแค่ว่ามีมุมอ่อนโยนอะแต่ไม่ได้
อืม ค่ะ มันมีความ อ่า
คือถ้าใครไม่ได้ take care เราหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่า
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
เออไม่ก็ไม่ไม่ไม่ได้สนใจเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม
<laughs> คือการเลยรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหอมตัวเนี้ยเวลาแกะ character อะมันแปลกมากเลยนะ แล้วกันชอบนะ
อืม
คือชอบโดยโดยการดีไซน์ของมันอยู่แล้วกันว่าเหมือนบุคลิก
บุคลิกค่อนข้างพี่ย่านะ เพราะว่าจริงๆเป็นคนเลือกด้วย
ไม่รู้คือการก็ไม่รู้ว่าใครชอบบ้างการไม่รู้ว่าใครชอบบ้าง
อ่า เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือพี่ย่าไม่ได้สนไม่ได้สนใจเลยว่าว่า
ก็ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
เออ ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนแคร์สังคมอะไรมากมาย คือเป็นอย่างที่ตัวเองเป็นเลยอืม
เอ้ยดีอ่ะก็เผื่อใครเอาไปเป็นบอสต้องการแบบทำงานอยากให้แบบดูมีความแข็งแกร่งแล้วก็อ่อนโยนในเวลาเดียวกันอันนี้ก็ได้
อืม เนาะกลิ่นคือแบบใช่สวอนนะคะ
ใช่
อย่าลืมนะคะอันนี้คือแบบต้องลองนะ เพราะว่ากระแสตอนนี้ก็คือแบบดังมากนะคะ อ่า สวอนไปแล้ว
ถ้าหนุ่มๆคนไหนชอบกลิ่นนี้นี่อันตรายอยู่นะ ยากที่จะแบบว่าใครจะเอาอยู่อ่ะ
อืมแล้ว
ใช่เขาเหมือนไม่ได้สนใจเขามีความสุขด้วยตัวของเขาอะใครที่จะแบบว่าเข้ามาเก่งพอๆกันมีอะไรแบบว่าเป็นคนแบบน่ากลัวอยู่นะ
อืม การ อืม
<laughs> นิสัยแบบเนี้ย
<laughs>
ต่อไป
วีชมพูค่ะ
วีชมพู อันเนี้ยจริงๆอะมันเป็นน้ำหอมที่มีความแบบคุณหนูที่สุดดูเป็นคนอ่อนต่อโลกที่สุดแล้วในเนี้ยในในบรรดากองทั้งหมดเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ได้แบบมีบุคลิกที่มันโดดเด่นจัดจ้านอะไรเรียบร้อยหน่อยๆทางการอะไรอย่างเงี้ยค่ะราตรีก็ได้แต่ว่าไม่ได้เน้นชุดที่เซ็กซี่หรืออะไรอย่างงี้นะก็คือ
ไม่ได้จัดจ้านอ่า ค่ะ อืม
complete look ก็เป็นลุคนี้เพราะกลิ่นแนวๆติดผิวอันนี้ก็ติดผิวใครแต่
ค่ะ อืม
base ไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้จะ powdery เลย
อันเนี้ย ใช่ไหม มันกลิ่นแป้งนิดๆใช่ไหมคะอืม
แป้งใช่แป้งเลย
เพราะอย่างเมื่อก่อนเราก็จะชอบกลิ่นเนี้ยที่สุด แต่เดี๋ยวนี้อาจจะแบบไม่กล้านต่อโลกแล้วก็เลยไม่ค่อยชอบ
อ๋อ การลง ในวันที่แบบว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไรพิเศษแล้วรู้สึกว่าอยาก
กิจกรรมอะไรพิเศษนี่คือ
เช่น <laughs> ปกติเป็นคนดูแบบแรงๆหรือว่าอะไรแล้วอยากจะรู้สึกว่าเราอ่ะอ้อนนะเราอ่อนโยนนะเราแบบต้องการการดูแลนะให้ฉีดกลิ่นนี้มันจะเซ็กซี่ที่ไม่ใช่แบบว่าคือแบบดู innocent ดู
อ่ะ อ่า ค่ะ ดู innocent ดูไร้เดียงสา
virgin ดูแบบไร้เดียงสาแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า แอปเด็ก แอป แอปอะไรอย่างเงี้ยไหม
แต่จริงๆอ่ะกันว่ามันควรมีติดติดโต๊ะเครื่องแป้งไว้นะ
นะเนาะ
กันตาย
อืม กันตาย <laughs> เออ
แบบว่า เพราะว่าเขาบอกว่าผู้ชายส่วนใหญ่อะในบางครั้งเขาจะชอบรู้สึกว่าการที่เขาเป็นผู้ผู้ผู้นำอะในทุกๆด้าน
ค่ะ ผู้นำ เป็นผู้คุมเกม
รวมถึงใน ในด้านนั้นด้วยอะ
คือเรื่องบนเตียงแต่คุณกานต์ค่อนข้างเป็นคนเรียบร้อยก็จะไม่ค่อยกับ
กิจกรรมบนเตียงเนี่ย จริงๆการพูดได้นะ เป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่การว่าคุณสาวๆทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นบุคลิกแบบไหนควรมีฉีดก่อนนอนก็ได้
เห็นไหม
ในวันที่คุณรู้สึกว่าอยากให้ใครสักคนดูแลคุณอะ
อืม อืมทีเนี้ยคุณการมันมันจะต่างกับเวลาที่เราฉีดตัวนี้ใช่ไหมฟิน in Black อะสมมติเพราะว่ามันเป็นโทนเซ็กซี่เหมือนกัน
ต่างต่างมาก
อ่า
อันนี้ก็ควรมีแนะนำจะบอกว่าการดูเป็นคนเรียบร้อย
อ่า ค่ะ
แล้ววันหนึ่งการแบบไม่มั่นใจแล้วเกิดอยากจะแบบว่า
ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเซ็กซี่
วันนี้แหละ เธอเสร็จฉันแน่เลย
อืม
เราฉีดกลิ่นนี้ เพราะปกติเราอ่ะเป็นคนบุคลิกแบบเรียบร้อย
อ๋อ
เป็นหวานหวานเป็นคนแบบว่านิ่งๆอะไรเงี้ยผู้ชายจะคาดไม่ถึง
อืม นิ่ง
แล้วก็น้ำหอมอันเนี้ยมันจะมีความวานิลา แต่ top note มันจะเป็นแบบกลิ่นผู้ชายผู้ชายหน่อยเผื่อบางคนแบบผู้ชายชอบ
ๆอืม ค่ะ
กลิ่น leather กลิ่นหนังหนัง มันจะให้ความรู้สึกว่ากลางคืนเย้ายวนดู
อืม ค่ะ
bad boy bad girl นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไหนๆก็เอาอันนี้ก่อน สีแดง
กินนารีใช่ค่ะ
กลิ่นอันนี้เป็น woody เอ่อ powdery ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เหมือน everyday look อะในวันแบบไปเรียนทำงานใช่จริงๆกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่สบายที่สุด
อืม ยังไงก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้ ค่ะ
ไปไหนมาไหนเองได้ทำอะไรกระฉับกระเฉง แต่ว่ามีความแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นคนแบบเออใส่อกใส่ใจคนอื่นแต่ว่าไม่ได้หวานถึงขนาดนั้นเสพไหมคะ
อืม ค่ะอันนี้ใช้เองค่ะ
ใช้เองเหรอ
ใช่ค่ะสีส้ม
จริงๆกลิ่นโซสีสีเนี้ย มันจะมีความคล้ายกับ
ไลท์
Fin in Black
ค่ะ
ในใน base
อื ม
base note จะมีความคล้ายกัน แล้วมันก็คล้ายกับน้ำหอมของพี่ทรายแทบจะทุกตัว
อืม <laughs> base note ก็คือเวลาเราฉีดไปปุ๊บมันผ่านประมาณสองชั่วโมงแล้วมัน่ติดอยู่ที่ผิวเราผิวกลิ่นสุดท้ายนั่นแหละเวลาเราดมเองอย่างเงี้ยนั่นคือ
ใช่ ใช
base note นะคะ
กลิ่น base note เราเป็นคนยังไง อันนั้นคือ
อื ม
base note ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ชื่อกลิ่น Light นะคะ
ค่ะ
top note มันจะมีความสดชื่น citrus คือตระกูลส้มทั้งหมดอ่ะ มันจะมีความ energetic คือเหมือนกับว่ามีพลังอ่ะทำอะไรได้ไม่หยุดหย่อนทำได้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ชอบไม่ชอบ อยากได้ยังไงขอให้บอก ถ้าทำได้จะทำให้
ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
อืม
น้ำหอมผู้ชายสามตัวนี้คือกลิ่นเนี้ยค่อนข้างแบบ
เปิดที่สุดใช่ไหมคะ
เปิดที่สุดขี้เล่น
อืม
เป็นคนแบบคุยได้คุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันจะมีความน่าสนใจตรงที่
ค่ะ
base note มันจะมีความ leather กลิ่นหนังที่ซ่อนอยู่ในนั้นกลิ่นหนังมันจะมีความแบบเย้ายวน
อืม ค่ะ
แล้วก็มีความ
อ๋อ
ความลึกลับอะไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ คือเคยเห็นผู้ชายกลางคืน ที่แบบว่าเขามีความแบบนั่งครุ่นคิดอะไรสักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
in และ ex ในเวลาเดียวกันมีมุมของตัวเอง
อืม
มีโลกส่วนตัวสูงนะคะใครที่คิดว่าเนี่ยฉันรู้จักผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้แล้ว
ค่ะ
ไม่จริงคุณไม่ได้รู้จักเขาขนาดนั้น มันเป็นแค่ด้านหนึ่งที่เขาแค่แบบแสดงให้เราเห็นเนี้ย
อืม อ่า
ความสบายใจมีสองแบบคือน้ำทะเลกับ
ค่ะ
เขียว
อืม
เขียวเนี่ยใครที่ชอบกลิ่นเขียวๆเนี่ยคือตรรกะเหตุผล รู้สึกว่าอยากดมกลิ่นนี้ หรืออยากอยู่ใกล้คนกลิ่นนี้
อืม
แปลว่าใครที่ชอบกลิ่นน้ำทะเลกลิ่นน้ำ watery น้ำตกต่างๆเนี่ย
อืม
คืออยากได้แค่อยู่ใกล้ๆแล้วสบายใจคำพูดที่ปลอบประโลม แล้วก็รู้สึกว่าเออฉันจะผ่านตรงนั้นไปได้อะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกสีดำเนี่ยอ่อยแต่ไม่เอาเลยแล้วมีเสน่ห์มาก
อืม อืม
มากๆ ตอนที่ดมอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
นี่ฉันชอบผู้ชายแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า
<laughs> เพราะการอะรู้สึกว่ามันดูร้ายเกินกว่าที่เราจะเอาอยู่ บุคลิกดี รู้จักพูด คือผู้ชายที่พูดไม่เยอะนี่แหละ
เขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาคืออยู่นิ่งๆก็คือแบบได้แล้ว
เขาจะมีเสน่ห์ของเขาเออใช่ ใช่ แต่มีเสน่ห์ถ้าใครแบบว่าอยากไปทำงานไปเดทไปไปเที่ยวแบบกลางคืนอะไรเงี้ย
นี่ อืม
รู้สึกแบบ เออบุคลิกดีสปอร์ต
นี่ เซนชวด
อันนี้หอมมาก กลิ่นอันเนี้ยมีแค่ศูนย์กับร้อยอ่ะ เคยเห็นรักคือแบบร้อยไม่รักคือศูนย์จบ
เอาจริง จริง พี่มดถ้าพี่ฟังอยู่ตอนนี้นะ ใจดีรักไง โมโหเท่านั้นแหละด่าเปิง
เหมือน top note ที่มีความแบบ herbal เพื่อให้ความรู้สึกว่าสะดุดตากลิ่นมันจะเปิด
อืม
คือเหมือนกับว่าถ้าเจออะแล้วเหมือนบุคลิกดึงดูดอะเหมือนเรียกทรัพย์อะ
อืม นี่นะคะ เรียกทรัพย์คือพูดมาแบบเป็นพี่มดหมดเลย พี่มดก็คือแบบ
คือมันอาจจะมี
ซ้ายกับขวาไม่มีตรงกลาง
มี body นะแต่ว่าแบบมันมันเบาอะถ้าใครคบเพื่อนคบผู้ชายหรือมีคนรอบตัวที่ชอบน้ำหอมสไตล์นี้ถือว่าดีนะ
อืม อ่ะ
เวลาเขารักคุณอะเขารักคุณจริงๆนะ
อืม
แต่ถ้าเขาไม่ชอบ
อืม
ถ้าเขาพูดว่าเออเธออย่าทำเลยมันไม่ดีหรอก แปลว่าเขาหวังดี เขาไม่ได้คิดอะไร
อืม จริง
base wood ที่มีความแพงอะเราเป็นไม้ชั้นสูงที่เขาใช้ในการบูชาเทพเจ้าอะอย่างแบบว่า
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
agarwood ไม้กฤษณาใช่ไหม
อ๋อ อืม
เออมันก็จะมีแบบ raw mat มันแพงอยู่แล้วอ่ะมันถึงให้กลิ่นแบบนี้ได้จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันน่าจะมีราคาที่แพงมากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบจะต้องมีความแบบในความรู้สึกการอะพอบอกว่าเป็นพี่มดดำอะการไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่มันออกมาเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วการรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ดีแล้ว จริงๆน่าจะมันหลักแบบ ห้าพัน up อะกันว่านะ
อืม อันนี้แค่
จริงๆจริงเหรอเรียงความแพงอะการจะให้ตัวนี้เป็นตัวแบบอันข้างบนนะ
ใช่ค่ะ แพงสุดอ๋อ อันนี้คือมีความแพง
เนี่ย
แพงคือแก่ไหมคุณกานต์
ไม่คำว่าแก่เราจะไม่พูดในทางน้ำหอมน้ำหอมไม่มีคำว่าแก่น้ำหอมมีคำว่าคลาสสิกเออวันนี้การจะไปติดต่องานอะไรเงี้ยการก็อยากฉีดแบบเนี้ย
<laughs> อืม อ่ะ เพื่อ
ดูแพง
อ่ะ ดูแพง
เออแค่นั้นเองไม่มีไม่มีอย่างอื่น
ใส่รู้สึกว่าใส่อินกับทองหรือ
การไม่มีที่ฉีดแล้ว
หรือจริงๆเราชอบชมพูที่สุดแหละค่ะ
คำว่าคลาสสิกเคยเห็นเด็กอายุสิบห้าแต่ว่าใช้ชาแนลป่ะ
อืมใช่
มันคือแบบนั้นน้ำน้ำหอมบางชนิดถูกทำออกมา
อืม
ให้ไม่มีกาลเวลา
อืม
วันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะทำงานอะไรถ้าคุณรู้สึกอยากดูแพงก็คืออันนี้ได้
ก็ยังหิ้วได้อยู่ อ่ะ
ไม่มีคำจำกัดความดีอะ
อืม
มันเหมือนมันลุคมันเท่อะหลายบุคลิกอะคนที่แบบว่าใช้น้ำหอมกลิ่นเนี้ยก็คือเป็นไม่ได้หวานไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่ไม่ได้เป็นคนท่าหน้าทนหอมนั้นการแนะนำตัวนี้ก็ว่ามันดูเท่อะมันเป็นผู้หญิงที่แบบคือการชื่อกันอาจจะเป็นคนแบบชอบผู้หญิงแบบดูเท่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออกันว่าตัวเนี้ยดีมันจะมี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
base ที่เป็นเอ่อ wood เป็นกลิ่นไม้ไม้ซ่าๆหน่อยอุ่นๆนะคะแล้วก็
ค่ะ
top note มันสดชื่นอ่ะมันไม่หวานเลี่ยนคือการอาจจะไม่ได้ชอบน้ำหอมหวาน
อืม อ่ะ ค่ะ
อ่ะอันเนี้ยถ้าใครไม่ได้ชอบความแบบหวานเอียนเอียนแบบรู้สึกว่าอึนๆบางคนอาจจะไม่ชอบแนวแนวนั้นก็แนะนำเป็นตัวนี้ดูเท่ดูสดชื่นด้วยนะคะ
อืม สดชื่น ค่ะ สีเขียวนะคะ
สีเขียว
ซึ่งอันเนี้ยเป็นกลิ่นแรกของมาดามฟินเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ เป็นเหมือนทำให้คนรู้จัก มาดามฟินก็เพราะกลิ่นนี้ เราควรใช้กลิ่นไหนดีเหมาะกลิ่นไหนดีก็คือแนะนำให้เป็นสามกลิ่นนี้ เหมือนเป็น safe zone แล้วกันเนาะคะที่แบบปลอดภัยคือยังไงก็แบบมั่นใจว่าชอบแน่นอน
Safe หรือว่าถ้าจะซื้อไปฝากแล้วไม่รู้ว่าเอ๊ะคุณแม่ชอบแบบไหนเพื่อนชอบแบบไหนอยากจะเป็นของ
อืม อ๋อ ค่ะกลัวเขาไม่ถูกใจกลิ่นก็คือเป็น
ให้เอาสาม
นี่เลยฟินิตนะคะฟิน
safe สุด
in Love แล้วก็ฟิน by ดาว
งานแบบงานกลางคืนผ้าซาตินมีความเป็นผู้หญิงเลยค่ะแล้วกลิ่นอันนี้คือใช้ง่ายมาก
อืม อืม ค่ะ อืม
หอมถ้าฉีดก่อนนอนอะชุดนอนซาตินนี่คือต้องมาละ
อืม อ๋อ
ได้เลยอ่ะถ้าอันนี้เป็นบุคลิกที่แบบว่ามีอะไรขึ้นมานิดนึงมีบุคลิกที่ค่อนข้างโดดเด่นและชัดเจนไปในทางใดืทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ ม ค่ะ
มีความเป็นตัวของตัวเองแหละนะ
สามกลิ่นนี้นะคะ
ใช่เขียวนี่ก็คือจะ
มั่นใจตัวเอง
มั่นใจในตัวเองนะคะแต่นี่ก็จะ
อืม
ติดมีความเซ็กซี่เล็กๆ
อ่าอันนี้คือคือแบบ number one ของพี่มดเลย
เขาชอบผู้ชายแบบนี้ใช่ไหม
เขาชอบใช้เชียร์ฉีดค่ะ
เขาชอบใช้อ๋อ กลิ่นล่าเหยื่ออย่างเงี้ยหรออุ๊ย <laughs> ดูดเสียงค่ะนะไม่ทันแล้ว
คือเป็นคนพี่มดชอบกลิ่นเนี้ย
สองตัวนี้มันจะมีมันจะมีความลึกลับอยู่ในนั้น
โอเค
ก็ลองลองดูเผื่อใครแบบว่ามาถามแล้วเออ
ได้ พี่การคนสวย
ชอบชอบมาดามฟินกลิ่นไหนก็บอกได้นะเพราะการดมจนแบบลึกแล้วแหละกันจำได้ทุกกลิ่นเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ <laughs> ทีนี้ไปตามหาคุณกานต์ได้จากไหนคะ
ที่ Instagram เพจ Facebook YouTube Channel นะคะการคูไดอารี่นะคะโอ้ยดีใจอ่ะ
ค่ะ ตอบโจทย์ตอบโจทย์บุคลิกแต่ละคนเลยตรงมากๆเลยค่ะนะคะโอ้น้ำหอมนะคะที่เราเลือกมีผลต่อความรู้สึกของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ลองลองค่อยๆลองปรับดูวันไหนที่รู้สึกว่าเคว้งคว้างอยากมี อ่า
ที่พึ่งทางจิตใจ
เออ แรงบันดาลใจยังไงก็หากันไปนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
คราวหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณการด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ